พับกระจก City 2020 นะครับล็อกรถด้วยรีโมทนะครับ กดล็อกกระจกพับนะครับ แล้วก็กระจก4บานขึ้นออโต้ให้ ครับ ถ้าลืมปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะขึ้นออโต้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าจอดรถทิ้งไว้กลางแดดต้องการให้ รถระบายอากาศก็สามารถสั่งให้รถกระจกได้นะครับ โดยการกดที่รีโมท ล็อกกดล็อกล็อก จะลง1นิ้วนะครับ ตอนนี้ยังมองไม่เห็นกดอีก1ครั้งล็อกกดล็อกล็อก2นิ้วเริ่มลงเลยครับ กดอีก1ครั้งล็อกกดล็อกล็อก3นิ้ว ก็คือสั่ง1ครั้งได้1นิ้วนะครับ หรือจะสั่งเปิดทีเดียวก็ได้ด้วยการกด ล็อกล็อกกดล็อกล็อกนี่ครับก็จะลงออกให้4บานเลย แต่รถก็ยังล็อกอยู่นะครับ มาดูออปชันต่อไปครับ กระจกขึ้นลงออโต้ โดยปกติกระจกขึ้นลงออโต้จะมีเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ใส่กล่องตัวนี้ไป ฝั่งคนนั่งข้างครับ ออโต้ให้ ลง กดปล่อยครับ ลงให้ออโต้ คู่หลังเหมือนกันครับ ออโต้ให้ ครับผมรถที่ทำได้ต้องมีปุ่มตัวนี้นะครับ